If this is a ghost, I leave me.
What do you want from me? Hey! Oh, no, no, no!
หนุ่มทหารเกณฑ์คนนี้ชื่อว่าอาดิลได้มาซักผ้าในช่วงกลางดึก เขาเจอเพื่อนอีกสองคนที่กำลังซักผ้าอยู่เช่นกัน ทั้งสามคนกล่าวทักทายกันตามปกติ ก็เป็นภาษาของเพื่อนที่สนิทกัน ก่อนที่อาดิลจะแยกตัวและเข้าไปซักผ้าในห้อง ระหว่างที่เขาทำภารกิจอยู่นั้น เพื่อนทั้งสองก็ไม่อยู่รอแล้ว และออกจากห้องน้ำไปก่อน ขณะนั้นเองก็ได้มีเท้าปริศนายื่นเข้ามาในห้อง อาดิลพยายามจะตะโกนบอกว่ามีคนอยู่ข้างในนะเฟ้ย
Hey, hey, someone inside.
Hey, someone inside.
คนแปลกหน้าคนนั้นจึงย้ายไปเข้าห้องข้างๆอาดิล จากนั้นก็มีเสียงเคาะดังขึ้น ชายห้องข้างๆได้สอดมือเข้ามา และพยายามจะขอทิชชู่จากอาดิล
What? What you want?
หนุ่มทหารเกณฑ์ได้ยินเสียงคนกำลังเดินออกจากห้องน้ำ เขาจึงรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เพราะห้องข้างๆยังไม่คืนทิชชู่ให้กับเขาเลย อาดิลพยายามจะเข้าไปเอาทิชชู่คืน แต่ก็ดันมีคนมาเข้าห้องน้ำนั้นก่อน ผ่านไปเพียงไม่นานก็มีมือสอดเข้ามาใต้ผนังลอยอีกครั้ง โดยเขาจะขอยืมสบู่ อาดิลจึงยื่นไปให้ ต่อมามือนั้นก็ได้ยื่นเข้ามาอีกครั้ง เพื่อจะขอยืมแปรงซักผ้า ซึ่งเขาก็ให้ไปหมดตามที่ต้องการ
Eh. Eh. What you want? Brush. Wait, wait, wait.
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่อาดิลจะต้องใช้อุปกรณ์เหล่านั้นแล้ว เขาพยายามเคาะผนังเพื่อจะทวงขอมันคืนจากห้องข้างๆ พอก้มหน้าลงไป เขาก็ต้องหวาดผวา เมื่อเท้าของชายห้องข้างๆ ได้เขย่งแบบผิดปกติ จากนั้นข้างหลังของอาดิลก็ปรากฏตัวของผีร้ายที่มีใบหน้าขาวโพลน ตาขาวสนิท ดูแล้วน่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งไหน ก่อนที่มันจะหายแวบไป
Apa siap?
อาดิลตกใจจนหัวโกรน เขาพยายามเปิดประตูหนีออกจากห้อง แต่ดูเหมือนว่าประตูจะเปิดไม่ออก และผีตัวนั้นก็โผล่มาอีกครั้ง พร้อมกับส่งเสียงขู่คำรามชายคนนี้
Oi, siapa kat luar ni? Eh, jangan main-main lah siap.
จากนั้นไม่นาน เพื่อนของอาดิลก็เปิดประตูเข้ามา และช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้อย่างฉิวเฉียด
Apa siap?
ณวิหารเก่าแก่แห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา บรรยากาศก็ดูวังเวงตามแบบที่มันเป็นอยู่ทุกวัน มีเพียงสิ่งเดียวที่แปลกไปกว่าทุกที ก็คือวันนี้มียูทูบเบอร์มาล่าท้าผีที่นี่ ช่อง URBEX HILL ได้ถ่ายวิดีโอติดพลังงานบางอย่างเอาไว้ได้ โดยมันโผล่หน้าออกมาจากความมืด ดูดูไปแล้ว หน้าของมันก็คล้ายกับคนอยู่เหมือนกัน แต่ก็คงจะไม่ใช่ เพราะใบหน้ามันขาวโพลนไปหมด ก่อนที่มันจะค่อยๆเลือนหายไป สร้างความแปลกใจให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเชื่อว่าที่นี่มีผี คลิปวิดีโอนี้ถูกถ่ายเอาไว้โดยผู้หญิงชาวสเปน ขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้าน หลังจากอยู่ช่วยงานที่บริษัทจนมืดค่ำ ระหว่างทางเธอและเพื่อนของเธอก็สังเกตเห็นตัวอะไรบางอย่าง ด้วยความสงสัย หญิงสาวคนนี้จึงได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอเอาไว้ โดยลักษณะของมันกำลังยืนสี่ขาเหมือนกับสัตว์ป่า และห้อยหัวพร้อมกับส่ายไปมา
¿Qué cosa es esa cosa, Dios mío?
Es una persona.
No, no es una persona.
Es una persona doblada.
No, no es una persona doblada.
อิริยาบถของมันดูแปลกจากมนุษย์ทั่วไป ถึงแม้ร่างกายมันจะคล้ายกับคนเป็นอย่างมากก็ตาม ซึ่งเธอก็ได้แต่ภาวนาขออย่าให้มันวิ่งเข้ามาหาเธอกับเพื่อน เพราะถ้าเป็นแบบนั้นพวกเขาทั้งสองก็คงจะไม่ปลอดภัยแน่ๆ
¿Qué cosa es esa cosa, Dios mío?
Es una persona.
No, no es una persona.
Es una persona doblada.
No, no es una persona doblada.
พ่อหนุ่มคนนี้กำลังนั่งทำงานอย่างขันแข็งอยู่ภายในบ้าน แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นกับเขา เมื่อจู่ๆไฟในบ้านก็ได้มีอาการติดๆดับๆ คล้ายกับมีพลังงานบางอย่างแทรก สร้างความรำคาญให้กับเขาเป็นอย่างมาก เขาคิดว่าคงมีใครสักคนที่แกล้งมือบอลอย่างนี้กับเขาแน่ๆ เขาจึงได้กล่าวทักทายเซฮัลโหล แต่ก็ไม่มีการตอบรับจากใครเลย
Hello?
จากนั้นเขาก็ได้เก็บงานแล้วลุกขึ้นไปดูสาเหตุ แต่แล้วเขาก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นใครบางคนโผล่หัวออกมาจากห้องน้ำ เขาพยายามถามว่าเป็นใคร แต่สิ่งนั้นก็ได้หลบหายไปแล้ว
Who are you?
Who are you?
I'm not gonna hurt you.
เมื่อชายคนนี้ตามไปดู เขาก็ไม่พบกับใครเลย หรือบางทีนั่นอาจจะเป็นดวงวิญญาณของเจ้าของบ้านคนเก่าก็เป็นได้นะครับ
Who are you?
Who are you?
I'm not gonna hurt you.
ชายคนนี้มักจะออกไปเที่ยวป่าบ่อยๆ ในช่วงเวลากลางดึกซะส่วนใหญ่ โดยเขาให้เหตุผลว่าเขาชอบความงดงามของธรรมชาติในยามค่ำคืน และวันนี้เขาก็จะออกไปเที่ยวป่าเหมือนกับทุกที แต่แตกต่างไปจากทุกวัน เพราะระหว่างที่เจ้าตัวกำลังเดินป่าอยู่ เขาได้เจอกับตัวอะไรบางสิ่ง มันกำลังตามเขาอยู่ ซึ่งท่าทางของมันก็ดูพิลึกชอบกล อีกทั้งยังเคลื่อนไหวไม่เหมือนคนอีกด้วย แถมยังส่งเสียงแปลกๆ คล้ายกับเสียงของสัตว์ร้ายยังไงอย่างนั้น ชายคนนี้พยายามจะถามว่ามันต้องการอะไรจากเขา และตามเขามาทำไม แต่มันก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรมันเลย
What do you want from me? Why you keep following me?
What do you want from me?
หรืออาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจนะครับ ก่อนที่คลิปจะตัดจบไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หนุ่มนักเดินป่าคนนี้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง
What do you want from me? Why you keep following me?
What do you want from me?
ทีมงานจากช่อง Chamos ได้ตัดสินใจร่วมกันไปตามล่าหาแม่มด จากบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางป่า ซึ่งพวกเขาก็ต้องขับรถฝ่าความมืดของถนนชนบทที่มีน้ำขังอยู่ตลอดทาง เวลาผ่านไปเพียงไม่นาน ทั้งหมดก็ได้ขับรถมาถึงบ้านเป้าหมาย หนึ่งในทีมงานได้ส่องไฟไปที่ตัวบ้าน เพื่อที่จะดูลาดเลาก่อน ทั้งสามได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจข้างในป่ากัน จากนั้นค่อยมาสำรวจตัวบ้านทีหลัง
Deixa um pouco mais pra frente.
Caramba.
Tá mostrando bem aí, Jota? Tá, tá pegando a...
ด้วยความที่ถนนนั้นมีน้ำขังมาก ทำให้รถไม่สามารถขับผ่านไปได้ พวกเขาจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแผน เมื่อวนรถกลับมาที่บ้านอีกครั้ง ทั้งหมดก็ต้องประหลาดใจ เนื่องจากได้เห็นถึงสิ่งมีชีวิตบางอย่างกำลังนั่งอยู่หน้าบ้านหลังนั้น
Aqui.
Na casa, ó.
Ah, meu Deus, é ela, Chamos.
É, cara.
É ela, velho.
Ô, velho, tem uma sombra lá.
เหล่าชายหนุ่มได้ลงจากรถแล้วค่อยๆเดินเข้าไปหาพร้อมกับกล่าวทักทายด้วยความระแวงก่อนที่สิ่งนั้นจะหันหน้ามายังพวกเขาโดยที่ใบหน้าของมันดูดำสนิททั่วทั้งใบหน้ามีในตาที่สะท้อนแสงและผมที่ยาวเฟื้อย
Oi! Pelo amor de Deus, velho! Chamos! Sai daí! Ô, Chamos! Ei! Ai, meu Deus, cara!
ทั้งสามเห็นแบบนี้คิดว่าคงเป็นแม่มดที่ชาวบ้านร่ำลือกันแน่ๆจึงได้เกิดอาการตกใจและใส่เกียร์หมาหนีขึ้นรถในทันที ขณะที่กำลังขับรถออกจากป่าก็ต้องผวาซ้ำสองเมื่อแม่มดคนนั้นได้ยืนจ้องมองพวกเขามาจากข้างถนนดูเหมือนว่าเธอจะตามราวีพวกเขาไม่เลิกทั้งหมดไม่รอช้ารีบบึงรถหนีออกไปจากที่นั่นก่อนเพราะถ้ามัวแต่ชักช้าก็คงถูกแม่มดเล่นงานเป็นแน่
Ei! Ai, meu Deus, cara!
ขณะที่ชายคนนี้กำลังพักผ่อนหย่อนใจกับการดูทีวีและร้องเพลงอยู่นั้นเขาก็เริ่มรู้สึกได้ถึงบรรยากาศรอบตัวที่ดูแปลกๆเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่เมื่อมองไปที่ประตูหน้าห้องนอนเขาก็สังเกตเห็นถึงบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนกับคนกำลังค่อยๆชะโงกหัวขึ้นมาหาเขาเจ้าตัวถึงกับร้องอุทานออกมาถึงแม้จะเห็นแค่เงาลางๆแต่เขาก็มั่นใจว่านั่นไม่ใช่คนแน่ๆ เขาคนนี้จึงเดินเข้าไปรีเช็คดูว่ามีใครแอบอยู่ตรงนั้นหรือไม่แต่ก็ไม่พบเจอกับใครเลยสร้างความเสียวสันหลังให้กับเขาเป็นอย่างยิ่ง ว่ากันว่าหากคุณไปเที่ยวป่าในยามวิกาลถ้าได้เจอเสียงร้องก็อย่าทักถ้าไม่เห็นคนเรียกก็อย่าขานตอบแต่ดูเหมือนว่าในต่างประเทศจะไม่มีวัฒนธรรมความเชื่อแบบนี้นะครับเมื่อชายหญิงกลุ่มนี้ได้ไปเจอกับตุ๊กตาตัวหนึ่งซึ่งถูกวางไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่พอเข้าไปดูใกล้ๆก็พบเห็นว่าใบหน้าของมันขณะนั้นก็เต็มไปด้วยเลือดและยังมีข้าวของมากมายถูกทิ้งเรี่ยราดอยู่รอบๆตัว
Que isso?
Ó, tem um vaso ali, né, Otto?
พวกเขาเดาว่าตุ๊กตาตัวนี้ต้องถูกเอามาทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง ขณะที่กำลังตรวจสอบและวิเคราะห์มันอย่างละเอียด จู่ๆตุ๊กตาตัวนี้ก็ได้หันคอมายังพวกเขาอย่างน่าสยอง
Estranho demais, muito sinistro.
เมื่อเห็นแบบนั้นแล้ว ทั้งหมดก็ไม่รอช้าไม่ต้องแปลเพิ่ม รีบวิ่งหนีออกจากบริเวณนั้นในทันที
Estranho demais, muito sinistro.
เมื่อทีมงานจากช่องTABIAPOได้ทราบข่าวมาจากชาวบ้าน ว่าเวลาที่ออกไปล่าสัตว์ในช่วงกลางคืน พวกเขามักจะพบเห็นถึงตัวประหลาดบางอย่าง แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ เขาคนนี้จึงอาสาไปสืบหาความจริง เมื่อการสำรวจผ่านไปได้สักพัก ชายคนนี้ก็ได้ไปเจอเข้ากับห้างที่ถูกสร้างไว้กลางป่า เขาพยายามจะเดินขึ้นไปบนนั้น เพื่อที่จะตรวจสอบมันสักหน่อย แต่แล้วก็ต้องพังงะเมื่อเจอตัวอะไรบางอย่างกำลังนั่งพิงอยู่บนนั้น มันทำท่าจะพุ่งโจมตีใส่ชายคนนี้ด้วย เมื่อเขาเห็นว่าเริ่มไม่ปลอดภัย จึงได้วิ่งหนีสุดชีวิต
Tao po. Uy! Uy! Lah, ito na. Lala, ay!
และพอตั้งสติได้ ชายหนุ่มคนนี้ก็รีบกลับไปสำรวจมันอีกครั้ง เขาส่องไฟไปที่มันเพื่อที่จะดูให้แน่ใจอีกครั้ง ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ โดยรูปร่างของมันก็ดูแปลกไปจากมนุษย์ แถมมีผมยาวเฟื้อย แล้วตัวก็คลุมด้วยเสื้อผ้าเก่าๆ ที่เหมือนไม่ได้ซักมานานหลายปี จากนั้นมันก็ได้บินหนีและหายไปต่อหน้าต่อตา
Uy! Uy! Lumipad! Lah! Tao po. Uy! Uy! Lah! Ito na! Lala! Ay!
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ